ดมแล้วเธอจะติดใจมันหอมจริงๆ
กลับมาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ
ข้าได้ดมยังกลิ่นเนี้ย อ่ะข้าลองดมแล้วมันหอมเหมือนที่พี่พูดจริงๆไหมดีนี่สีครีมเด็กแรกเกิดใช้ไม่ได้ใช้ได้ตั้งแต่4 ขวบขึ้นไปค่ะ ใช่อะมันเกินไป มันเกินไปมากอันนี้มันเกินไปมาก มันเกินไปมากที่บ้านหนูข้างหลังบ้านหนูจะถมสูงไปอีกบ้านนึงแล้วจะไปทาวน์โฮมข้างหลังแล้ว พูดเลยว่ามันหอมจริงๆโคตรหอมแบบถูกต้องไม่มีถูกต้อง ถูกต้อง ซื้อไปเถอะ แต่ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร แม่ไปลองดมดูอยากฝากไว้อันนี้คือฝากเรื่องรับเรื่องหนูเนาะมีใครสัญญาไหมว่าโอเควันนี้ฉันจะไม่ได้ซื้อแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะไปลองดมให้แกสบายใจอะไรอย่างเงี้ยมีไหม ลองพูดคุยกันทุกคนกด add ใส่ product add ใส่ product add ใส่ product ไม่มีใคร ช่วยแล้วช่วยอยู่แต่ว่าช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะคะ เป็นกำลังใจให้รู้ว่ากำลังใจมันอาจจะทำอะไรไม่ได้แต่ว่า ไม่โป๊เนาะ เป็นกำลังใจให้อยู่ดี <coughs> ส่งของไปช่วยแล้วส่วนหนึ่ง นะ นี่แหละถูกต้องไปกับนี่แหละมา
กำลังใจ
เดี๋ยวโอเคขอบคุณนะคะ
ล้วน
หอมมากจริงๆดีนี่สีครีมดีนี่สีครีมจำไว้เลยดีนี่สีครีม ขอผ้าร้อยคืออะไรหรอ ขอผ้าร้อยแปลว่าอะไรพี่เก่ง คุณขวัญใจขอบคุณค่ะมาใครเอาตะกร้าไหนอีก ระวังคอมเราแรงไปปะ เข้ามาใหม่ค่ะไทยครีมทาตัวของลูกตะกร้าไหนคะ1 2 3ค่ะ1 2 3คือครีมทาตัว1 2 3นะ1ตะกร้าจริงๆอะสีเขียวที่หอมมากๆมันหมดตอนนี้เหลือสีชมพูสีชมพูจะหอมแป้งคือตะกร้า1แล้วก็ตะกร้า2นะคะตัวนี้จะเป็นหอมแบบลาเวนเดอร์นะตะกร้า2นะคะอันนี้ตะกร้า1ก็คือ ทาหน้าทาตัวได้หมดเลยทาหน้าทาตัวได้หมดเลยเหมือนกันแล้วก็ตะกร้าอันนี้ตะกร้า3นะคะตัวนี้นะตัวนี้ก็เหมือนกันนะเป็นกลิ่นแป้งแต่ว่าจะมีความอ่อนกว่าตัวชมพูนิดนึง
แต่ทุกอย่างสีชมพูเลย
นะคะทุกอันจะได้2ขวดหมดเลยยกเว้นอันนี้ที่จะเป็นแพ็กเกจหัวแบบนี้อย่างเดียวที่เหลือจะได้เป็นแพ็คแบบนี้แพ็คคู่ในราคา150 บาทถูกมากๆนะผู้ใหญ่ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันหรือว่าจะใช้เป็นตะกร้า8ตัวนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมนะคะสามารถใช้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลย ทาน้องได้เลยนะคะทาน้องได้เลยแต่ถ้าสมมติบอกว่าอยากได้ครีมอาบน้ำหรือแป้งไปโลชั่นโลชั่นไปแป้ง 2 in 1 อันนี้นะคะแป้งโลชั่นอันนี้ก็อยู่ตะกร้าท้ายๆนะคะจะอยู่ที่ตะกร้า22นะคะตะกร้า22ครีมอาบน้ำจะอยู่ที่ตะกร้า21อันนี้คือเด็กตั้งแต่ day 1แม่สามารถใช้ได้หมดเลยแบบนี้ ตกไหนทาหน้าได้คะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 4 4 ออยไหมคะ
ได้ ได้สิเป็นออย
1 2 3นะคะถ้าเป็นโลชั่นนะ แก้วแก้วช่วยแม่ด้วยแก้ว แก้ว อ้วน อ้วน อ้วน
ดูอีกแล้ว จะเป็นจะพึ่งหูกันเยอะอีนั่น ไม่ได้เลย
ทุกคนแอร์ใส่ตะกร้า ทุกคนแอร์ใส่ตะกร้าจริงๆขอบคุณนะคะ
อุ้ยลำไยมันพอยังเห็นพอมันอ้วนนมมันก็นี่นะเนี่ย มันก็เริ่มแบบไม่เหี่ยวแล้วเห็นปะ
อยากให้พูดนะ ขอเอฟน้องพาร่านะโรคหัวใจนะตัวนี้เอาปะล่ะ
เออ แล้วนมมันแห้ง
รักษาด้วยนะถ้าพร้อมรักษาพร้อมเก็บกระเป๋าไปเลยเนี่ย
แล้ว
โรคอะไรนะ
แล้วกัดคนด้วยนะตัวเนี้ยดุมากเลยนะ
โรคอะไรนะ
โรคหัวใจ
สุดใจโรคอ้วน
โรคตูแตะแล้วมีโรคอะไรอีก
แค่นั้น
ตาเป็นบ้า
ตาก็เป็นบ่อยมากตาแห้งมาก
อาบหน่อยนึง
ตา
เป็นอะไรอีกหูเหม็นอาบหูก็เหม็นอาบเนาะเป็นอะไรอีก หูเหม็นอาบเดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนี่มีอะไรอีกรับไหวไหมคะเดี๋ยวเก็บกระเป๋าไปเลย
กินเยอะ
กินก็เยอะมากแม่อะไรอีกเป็นอะไรอีก
นอนก็กลน
นอนก็กลน ตดก็เหม็นขี้ก็เหม็น
ที่ไม่เหม็นเท่าไหร่
ฉี่ไม่เป็น
โอ้ยแบนหนีแล้วแบนหนีแล้วกลัวลนกลัวลนขายขี้หน้าไปแล้ว
ที่เป็นทางพร้อมรับไปยัง
โอ้ยหุ่นน่ารัก
ส่วนลำไยข้อดีก็คือกินขี้เก่งมากค่ะ
เขาบอกว่าน่ารัก แจ๋วไม่แจ๋ว
ปานเยอะมากค่ะ
ปานก็เยอะตัวด่างไปหมดเลยตัวลายดูดิ
เด่นนะคะถ้าโกนขนออกคือมีแต่ปานนะคะ
นี่ดูอะ ปานเต็มตัวเลยดู
คุณสมบัติแก้ว
นี่คุณสมบัติเขานะ สั่งโลชั่นแล้วขอบคุณค่ะเห็นป่ะ
ปานเขาเยอะมากค่ะ
นี่เห็นปานเขาป่ะ
หน้า
ปานเต็มหน้าน่ะดูหน้าเป็นปานนี่ตอนเด็กๆเขาไม่ได้เรียกชื่อแบบนี้นะเขาเรียกไม่ได้สวยนะเขาเรียกว่าน้องปานนะคะ
หวยเด็กมา
นี่หน้าเป็นปานเห็นป่ะคนอื่นเขาหน้าไม่เป็นปานนี่หน้าเป็นปานตัวก็ลายแก่ไปจะลายขนาดไหนเนี่ย
เห็นมันตอนเป็นเด็กนะ
ดู แล้วเนี่ยเวลาจะนอนมีกลิ่นเท้าด้วย
น่ารัก เด็กน่ารักมาก
อยาก สาวปานใช่สาวปานหนุ่มเบาสาวปาน ทิพ แต่แพมเพิร์ดด้วยไปไง เข้าใจเรื่องยัง
แบร์ก็น่ารักตอนเด็ก
แน่นอน
โอ้และเฮปากก็ห้อยนะคะดู เนี่ยปากก็ห้อยดู
ลำไยก็น่ารักตอนเด็ก
จริงลำไยโคตรน่ารักตอนเด็กๆอ่ะแม่อยากได้อะไรมา
ลำไยสวยมากตอนเป็นเด็กน้อยนะ พี่แวร์น่ะน่ารัก
วันนี้ตู้มาทำผมทรงอะไรเขาควายให้หนูปะ อันนี้หูนี่เขาไง
ขนหย่อมบนหัว
เออ
ขนหิน
มันก็จีสายคือมันก็จีสายทุกวัน
ใส่ไปเรื่อย
อ่ะแม่เหมือนเขา เอามาอยู่กับน้องก้อนทองเลยจ้า หรอที่บ้านเลี้ยงชื่อน้องก้อนทองเหรอแม่ นี่อาจจะเป็นก้อนคลีคลีนะ อุ๊ย เหมือนไหมล่ะดูดิ ผู้ชายโทรมาเหรอคะพี่ปู ใช่ค่ะ
หน้าจอแทบไม่ทันกล้องนั้นน่ะ
เปล่าค่ะ
จุ่มมองเลยนะ
ไม่ใช่สิดู
ไหน ใครอ่ะหมา
ใช่
ผู้ผาโทรตามโอ้โห
เปล่าค่ะมีแต่ลูกชาย
ผู้ผารู้หรือเปล่าเนี่ยเลยโทรตาม
มีแต่ผู้ชาย
พระไปไหนคะ พระอะไรอ่ะ นึกว่านางเอกหนังจีน พี่พีทไปไหนคะอ๋อ
พอ
ฉันก็นึกว่าแกถามหาครูบาวันนี้ฉันเพิ่งเล่าเรื่องครูบาฉันโทรว่า
ตอนแรกก็จะบอกว่าครูบานะ
พี่พีทอยู่บ้านวันนี้พี่พีทตอนแรกพี่พีทจะมาหาแต่ว่าพี่พีทต้องไปงานศพ พ่อพี่บิ๊กที่เป็นแฟนพี่เมพีทค่ะ สีเดียวกับก้อนทองเลยเอ้าไปคาวเรียเหมือนกันเหรอ ไปคาวเดียเหมือนกันไหมคะ
ครูหมา
ชื่อเขาดูดิก้อนทองแกมันชื่อที่แค่มันแก้วนั่นแหละ
แกตุยตุยมาแล้วพวกเนี้ยตุยแล้วก็นี่สิ
อยากได้ไทยดงกว่าที่ไหนหน้าช่องเลยนะมีคลิปมาแม่เลื่อนปี๊ดหนึ่งมีเลย
เราไป อยู่บ้าน
ดูท่านอน
ญาติน้องบิวมั้ง
อืม ใช่หมาเขาตายค่ะหนูก็เลยยกให้
อ๋อถึงว่า
เจ้าของเขาก็ใจง่าย
พี่เจ๊พิมพ์เลย
ไม่ก็เห็นว่าเป็นญาติกันไงมันก็เห็นอยู่ไง มันไม่ได้ใจง่ายแต่เราดูไม่ไหวอ่ะก็เขาไปอยู่เขาได้ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย เขาดูแลดีอยู่เขาพาไปเที่ยวไปอะไรไปทำฟันให้อะไรอย่างเงี้ยก็ ตอนแรกเขาจะซื้อต่อ อ๋อเขาน่าจะชอบน้องยังหายใจไหม
ใช่พิมพ์ไปนั้นเลยค่ะ
ให้ baby ให้ baby ให้ baby ไม่เขาเคยบิวมันชอบเอาไปเล่นไงแล้วเขาก็เคยคุ้นชินแล้วไง รู้นิสัยแล้วอะไรเงี้ย มาเอาอะไรอีกเอาตะกร้าไหนแม่
จุ
แบะ
พี่ยังไม่รู้เลย
แบะ
ไม่รู้นิสัยเลยบางวันก็ครู
แบะแม่ไปบ้าน
แม่อาจจะยากค่ะ
ดูไม่เก่ง
เพราะว่าหนูก็อาจจะไม่ให้ มามีไม่มีใครอยากไม่มีใครอยากดูตะกร้าไหนเลยเหรอทุกคนอยากฟังเสียงกลแก้วกลดิ
แก้ว แก้ว
แก้วกลหน่อย
ใหญ่
ทุกคนอยากเห็นแก้วตอนเด็กไหมคะ แก้ว ปากสั่นเป็นไรอะลูก
ตอนเป็นเด็ก
ทุกคนมันน่าทุกคนดูแก้วตอนเด็ก
น่ารัก
ไม่เคยผอมเลยค่ะ
ใช่พี่หอมหอมแบบ
อ๋อใช่
แต่ก่อนแม่ยังพาลูกซิ่งนะแม่ขับรถเอง แต่ก่อน
ขับ BM ตัวนี้
จริงแม่ก็ขับรถเอง
มีแบร์ด้วยนะเดี๋ยวไปหาแบร์
เขาบอกว่าแก้วมาไกลมาก จริงเหรอ
ปีที่แล้ว
ดูแต่ตาเหลือกแล้ว
3 ปีหรือ4
แก้ว
ปีนะคุณบุ๋ม
ดู
ก็โควิด
ตัวเองปะ
จำไม่ได้แล้วจะบอก ลูกแก้วหรือเปล่า
คุยทิชชู่เปียกเช็ดหมาได้เช็ดคนได้เช็ดเด็กแรกเกิดได้บ้าจริงราคาดีมากเลยไม่อยากจะพูดเลยพี่เก่งค่ะวันนี้เด็กแรกเกิดนี่ได้อย่างนี้นะ3ห่อนะคะ
แล้วพกพาง่าย
ใน 3ห่อนะ3ไม่ใช่6ห่อแถวหนึ่งมี3ห่อได้ทั้งหมด18อันในราคา150กว่าบาทอ่ะ เนี่ยเช็ดได้หมดเลยเช็ดเข้าลูกกระตองลูกกระตาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเด็กแรกเกิดใช้ได้สัตว์เลี้ยงก็ใช้ได้
มีดอกเยอะนะมีสิบ
10แผ่นนะ หัวไม่เขาบอกว่าหน้าโตไอ้แก้ว หน้าโต อะไรเราก็ขอเช็ดหน่อยไม่ได้ลูก แป๊บนึง
ต้องพาแกไปวิ่งตอนเช้าไม่มีใครว่างเลยแม่ตอนเช้า
สะดวกเลยค่ะ
มีน้ำยาปรับผ้านุ่มรุ่นเดียวกับตะกร้า19